พร้อมทั้ง VJ ของ Channel V Thailand ด้วยนะคะ มีอุลตร้าแมนด้วยเชิญค่ะ เชิญเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีการจัดภาพที่สวยงามด้วยนะคะสักเล็กน้อย เชิญทุกท่านเลยนะคะ ที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมงาน Fighto Japan กันนะคะ รวมใจชาว Siam นะคะ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสึนามินะคะ กล้ามพอๆกับอุลตร้าแมนยืนด้วยกัน
ขึ้นไปจัดหน่อย โอ้ขึ้นไปจัดหน่อยจับก่อน ไปยืนสองข้างก็ได้ ยืนดีกว่ายืนดีกว่ายืนดีกว่ายืนข้างก็ได้ โอเคครับขออนุญาตนะครับ
พร้อมนะคะ มองกล้องกลางเลยนะคะ
ขออนุญาตเก็บชิดตรงนี้นิดนึง โอเคครับขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งครับ
กล้องนี้นะครับมองกล้องนี้นะครับ มองกล้องนะครับ ขออนุญาตมองกล้องนะครับ รูปนึงนะครับมองกล้องนะครับ
ด้านขวาด้วยนะคะกล้องด้านขวาค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะตรงกลางอีกนิดนึง
พี่ย่อลงให้ผมหน่อย
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะคะ ที่วันนี้มาร่วมกันนะคะทำกิจกรรมการกุศลกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะบนเวทีเนี่ยเรายังมีกิจกรรมการกุศลต่อนะคะ ซึ่งอย่างที่ลูกเกดได้บอกไปแล้วว่าวันนี้เนี่ยเกดไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เกดมี